เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้มีการคุมตัวสีกากอล์ฟนะคะเข้าทัณฑสถานหญิงกลางค่ะหลังจากไม่ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว นางสาววิลาวัลย์หรือว่าสีกากอล์ฟนะคะผู้ต้องหาคดีรับโอนเงินจากอดีตพระเทพพัชราภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามแสนแปดหมื่น บาทจากบัญชีเงินของวัดถูกตำรวจบก.ปปป.คุมตัวฝากขังค่ะศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางผลัดแรกในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดสนับสนุนให้เจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดข้อหารับของโจรและฟอกเงินนะคะท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านประกันตัวเนื่องจากคดีมีผู้เสียหายและมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีส่วนผลการสอบปากคำสีกากอล์ฟคดีข่มขู่รีดทรัพย์อดีตพระครูสิริวิริยธาดาอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธรวรารามหรือว่าทิดแหล่เธออ้างบอกว่าเธอไม่ได้ข่มขู่แบล็กเมลเพื่อจะเอาเงินเป็นเพียงการขอยืมไปจ่ายค่าเช่ารถส่วนข้อหาที่ทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้บังคับให้ทิดแหล่เขียนหนังสือร้องเรียนทิดอาจอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพแค่ขอให้ช่วยเฉยๆสีกากอล์ฟก็ไม่ได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวในชั้นฝากขังค่ะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็เลยคุมตัวเธอนะคะเข้าทัณฑสถานหญิงกลางด้านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าหารือกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดทิศทางของศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและประสานขอข้อมูลตรวจสอบพระสงฆ์กว่า สามแสน รูปและข้อมูลวัด สี่พัน แห่งภายหลังการประชุมนานกว่า สอง ชั่วโมงนายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ยอมรับนะคะว่าการทำงานของสำนักพุทธมีปัญหาจริงมีหลายหน่วยงานที่ต้องเข้ามาแก้ไขยืนยันไม่มีการช่วยเหลือกันค่ะ
เบื้องต้นมีการกำชับวิธีการแก้แก้แก้ไขปัญหาลักษณะที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้างครับการทำงานร่วมกัน
มันเป็นภาพรวมเป็นภาพรวมหลายๆหน่วยงาน
ท่านผอ.ยอมรับว่ามีมีปัญหาไหมครับที่ผ่านมาการทำงาน
ก็ก็ยอมรับครับ
ยอมรับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากพุทธศาสนาใช่ไหมท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหลายหน่วยงานที่ต้องไปแก้
แต่วันนี้ตกลงตกลงกันได้ไหม
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนไป
คุยปรับความเข้าใจกันหรือยังท่านครับมันมีมันมีประเด็นว่าเรื่องเรื่องหลายเรื่องที่ถูกร้องเรียนไปแล้วไปตันอยู่ที่ท่านนะฮะ
ได้ได้มี ไม่มีปัญหาเรื่องหน่วยงาน
ท่านยืนยันใช่ไหมว่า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 เรื่องที่มีการว่าเรื่องที่มีการร้องเรียนไปมันไม่ได้ไปตันอยู่ที่ระดับผู้ใหญ่
แต่ลักษณะก็คือเหมือนกับว่าพุทธศาสนาเนี่ยหมกเม็ดมาโดยตลอด
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ส่วนคลิปพระที่มีการวิดีโอคอลกับสีกากอล์ฟนะคะเพจ เฟซบุ๊ก ของนายบุญเชิดกิติธรังกูลรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโพสต์ว่าพศได้มอบพศจังหวัดพิจิตรประสานเจ้าคณะผู้ปกครองให้พระครูศรีรัตนวิเชียรสละสมณเพศในวันนี้เท่านั้นกรณีที่มีการวิดีโอคอลกับสีกากอล์ฟค่ะซึ่งเจ้าอาวาสวัดท่าบัวทองและเจ้าคณะตำบลวังจิกก็ยอมรับนะคะคลิปที่ปรากฏคงไม่มีอะไรต้องชี้แจงเพราะคลิปนั้นก็คือความจริงชัดเจนทุกอย่างรู้ว่าไม่เหมาะสมยินดีรับทำตามกระบวนการโดยจะสึกภายในวันนี้ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาก็คือผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรขีดเส้นให้ลาสิกขาภายในวันนี้ขณะนี้ก็กำลังหาวัดที่เหมาะสมที่สุด
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ